อ๋อ
ครับพี่ลุง ไปทำงานยังไปทำงานยังสวัสดีครับคุณกินสวัสดีจ้า
อ่าอ่าโอ้ยพ่อเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเอาเอาลุงทำหน้าที่แทนเอา เออลุงไม่มีพิษไม่มีภัยกับพ่อนะเออ
เร็วลุงนนท์อย่านาน
เออ อึ๊บอ่ะอ่า ลุงนนท์ก็อยากให้พ่อเอก ได้กินขอได้มีความสุขขอให้ได้อิ่มท้อง ก็อัน อ๋อ อันนี้ส่งผลบุญ ที่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ซื้อกล้วยซื้ออาหารให้กับ พ่อไพเอกชัยก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขเนาะเนาะพ่อเอกเนาะ อ่าอ่า ปึ๊บอ่ะ ค่อยๆพ่อค่อยๆกินช้าๆก็ได้นะลุงว่านะ อ่ะ อ่ะ ครับตอนนี้ด้านหลังนะครับควานตั้มก็กำลังทำความสะอาดโรงเรือน ให้กับพ่อไผ่เอกชัยนะครับเพราะฉะนั้นต้อง เอ่อนำกล้วยเนี่ยมาให้ด้านหน้านะครับเพราะว่าพ่อไผ่เอกชัยเนี่ยก็ยัง ตกมันอยู่เนาะพี่น้องก็ยังไม่ไม่ไม่หายดีแต่ว่าแห้งแห้งเยอะแล้วพี่น้อง สิ้นเดือนนี้ ปลายฝนต้นหนาว อาจจะมีข่าวดีนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะมีรอยยิ้มจากพี่น้อง เอฟ ซี ของพ่อไผ่เอกชัยเพราะว่าเป็นช่วง แห่งการท่องเที่ยว ก็จะมีพี่น้องประชาชนพี่น้องคนรักช้างเนี่ยเดินทางเข้ามาในพื้นที่ค่อนข้างเยอะทีเดียว เนี่ยบรรยากาศเนี่ยด้านหน้าครับพ่อครับอ่า เข้าใจเข้าใจได้ได้ได้พอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้ เออพ่อเอกไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลนะพ่อนะ ลุงนนท์รู้อยู่อ้าวอ้าวทีละน้อยอ้าว อ่าไปแล้วลุงนนท์ให้แล้ว วันนี้ลุงนนท์ทำหน้าที่ แทนเจ้าหน้าที่อ่าอ่าไม่เป็นไรอ่า ค่อยๆนะพ่อนะ เออขอให้พ่อมีความสุข คุณเจสนะครับคุณกัลยาก็เข้ามาแล้วคุณน้ำสวัสดีครับคุณอาสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านในห้องด้วยสวัสดีครับ ลูกปาดสวัสดียามเช้าค่ะลุงนนท์และทุกท่านที่รับชมพ่อเอก คุณแฟงบอกสวัสดีทุกทุกท่านนะครับบรรยากาศในช่วงเช้าของวันนี้เป็นบรรยากาศแห่งความสุขครับพี่น้อง เออเสียง เสียงใครเนาะสวดมนต์ กล่องเสียงใคร หรือว่าเสียงลอยมาตามลม เอ๊ะเหมือนทำไมเสียงเหมือนคน ครับพ่อครับครับ อ๋อเอา เอาอีกใช่ไหม อ่าได้ได้ได้พ่ออ่ะตามใจตามใจวันนี้ลุงนนท์ตามใจวันหนึ่ง เออ ขออนุญาตเด้อคนต่ำเด้อ เอออึ๊บอ่า ครับลุงนนท์ก็ขออนุญาตนะครับเจ้าหน้าที่ เอ่อเพราะว่า ตั้มอยู่ด้านหน้าอ่าด้านด้านท้ายนะครับฮึบอ่าเป็นยังไงล่ะพ่อเอก เออเช้านี้นะครับคุณแม่ไทยนัทนี่เออท่านใจดีบอกลุงไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็คุณเกศรเนี่ยบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ตื่นเช้ามาลุงนนท์ก็จัดการให้เลย ครับก็มีเสียงสวดมนต์ลอยมาตามลม เสียงมาไกลๆเสียงเจ้ยแจ้วมาเออ บรรยากาศเป็นมงคลจริงๆวันนี้ คุณรุ้งตะวันอรุณสวัสดิ์ค่ะลุงนนท์พ่อภัยกระชัยและยูทูบเบอร์ทุกท่านพร้อมทั้งเพื่อนๆรอบห้องที่รักพ่อภัยเอกชัย อายาอีกอ่ะ พ่อ ว่าเอาอีกเหรอเอาอีกใช่ไหม